ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาพบกับพวกเรานะครับช่องเปิดเบิงดูนะครับ
เดินดู
ตอนนี้ก็ EP 2นะครับเราตั้งชื่อแล้วกูตั้งชื่อแล้ว EP แรกก็ไม่ได้ตั้งไอ้สัส
อะไร 7K ออกมา
วันนี้ก็เพิ่มกติกามานะครับ มีคนดูบอกมาให้เอา2กล่องแล้วผมกับไอ้หงุนนะเปิดคนละกล่อง แล้วมาดูว่าใครจะเกลือใครจะปังนะ
นี่
เอาลองดูวันนี้เอามึงเลือกกล่องก่อนไอ้สัส
กูเลือกมาแล้ว
เนี่ย
นี่เลือกไว้จะมาแล้วครับทุกคน ผมเลือกกล่องด้านล่างนะกล่องด้านล่างให้เผื่อด้านบน
ผมด้านบนนะ สั่งมาจากร้านเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องละ250 บาทนะ เป็นงานหัวมี10ตัว ราคาก็น่าเกลือแล้วนะ ไม่รู้ว่าเปิดมาจะเกลือหรือเปล่า
ร้านที่ไหนครับ
เจอในกลุ่มพระบางนะครับ
ChaiyaPat
เจอในกลุ่มพระบาง
Made in ChaiyaPat วาซาน
ส่งมาจากเคภู
โอเคใครจะเปิดก่อนนะ
เอามึงไงมึงก่อนเลย
จริงอ่ะ
รอยเหี้ยอะไรสัส
จะไป เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยว เปิดจังได๋วะสัตว์ เอาเล่นมุกบนเนี่ย
รีบเปิดดิสัส
มันเปิดไม่ได้
ต้องอยู่เปิด หน้า
เปิด
หน้ามึงไอ้สัตว์เฮ้ย
ใช่ เอาสักทีได้น่ะ เอ๊
อยากใส่คนเหมือนเขาไม่
<laughs>
โอ้ร้อนอย่างกันนรกไอ้เหี้ย
มันไม่มีที่เปิด มันต้องเปิดตรงนี้นี่เขาพันไว้หมดนี้
เอาแค่หมุนเปิดนี่ก็ผ่านไปแล้ว10 นาทีไอ้เหี้ย
A few moments later.
ถูกกว่า EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วกล่องละ300
EP ที่แล้วมันลุ้นวงนะแต่วงไม่ออกสักตัวไอ้สัส
โอ้รถมอเตอร์ไซค์ 7K
ทำจากร้านไหนไวะไอ้สัส
EP ที่แล้วไอ้300นะครับได้8ตัวแต่ EP นี้จะเป็นกล่อง250ใช่ไหม
ใช่
250ได้ทั้งหมดกี่ตัว
10 ตัวนะครับแต่เป็นงานหัวนะไม่ใช่ลุ้นวงนะเป็นงานหัว
มาตัวแรกเลยแล้วกัน
เห็นผ้าแล้วมึงหัวเลย
ตอนนี้มีเท่าไหร่นะกี่ตัว
10
10ตัวตกตัวเท่าไหร่
ตกตัว25
โอเค
ตกคณิตนะมึงเนี่ย
กูก็ได้เอฟมา
เออ
โอ้มแกะยากแถว
ตัดเลย ตีกันเองไอ้เหี้ย
<laughs> กูแกะพวกนี้
ปุ๊บมีใส่กูเนาะ
เดี๋ยวกอไปตอนที่ดึงออกก็ได้ ทุกคน มาตัวแรกเลยไม่ได้ลุ้นอะไรเลย มาถ้าถุงใส่เยี่ยม ตัวแรกนะผมได้เป็นอะไรวะ เป็นแบรนด์อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมก็ไม่รู้นะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นลายแบบลายตรงอกแต่ว่าสภาพผ้าดีมากนะครับ เสื้อดีมากนะตัวนี้นะ
สภาพดีนะครับ แบบ
เป็นป้ายกิลเด้น
ผ้าใหม่ๆเลย
นะเป็นป้ายกิลเด้นครับ ตัวนี้ สวยเลย ตัวต่อไปสีดำสีดำนี่น่าจะได้ลุ้นหน่อย
สีดำปกติก็ลุ้นตลอดนะ
เจ็ดขี้
ออก
ใครเนี่ย
มาผ้าล้วนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาไว้ก่อน <laughs> ตัวต่อไปสีดำครับ อุ้ยสวยนะตัวเนี้ยสภาพเอาเรื่องนะ อะไรวะ
มิดฟิต
ใช่มิดฟิตเหรอ
เป็นไก่เหี้ย
หลอก
เหมือนนะเหมือนนะไม่ใช่
<laughs> ป้ายนี้นะป้ายนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรนะครับแต่มันจะเป็นงานลายมันครับ ลายมันสวย เอ้ยเดี๋ยวผม detail ก่อนตอนนี้ผมขายสัก50แล้วกัน
เออ
มาดูว่าราคาคนไหนจะปังกว่ากันจะทะลุมากกว่ากันนะ
ของกูอยู่แล้วไอ้สัตว์ของกูอยู่แล้ว
เจ็ดขี้ไม่น่าห้าวไอ้ผมขาย50 100แล้วกันเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเหี้ยใครจะซื้อไอ้สัตว์
ราคาตลาดแล้วกันอันนี้ก็ประมาณ50 บาทนะตัวนี้ ประมาณ50 บาทคิดอะไรกันแล้ว50
50
เอ้
ผู้ช่วยกูพูดได้นะผู้ช่วยกูพูดได้
ย ตัวนี้สวยหน่อย100ไป100ได้ไหมได้เลย100
มันตั้งได้ใครจะซื้ออีกเรื่องอีเหี้ย
เอ้ยผมว่าน่าได้นะ100เนี่ยผมน่าจะ เฮ้ยอันนี้มัน Star Wars หรือเปล่านะ
เหมือน
มาครับตัวต่อไปตัวที่ 3เค
ฟ้า
น่าจะล้อเลียน
Star Wars ก๊อปไอ้สัส ไอ้ป้าย Gildan นะครับ Star Wars ส่วนมากเขาจะเป็นแบบป้ายปั๊ม
บูเล็กบูเล็ก
ลิขสิทธิ์เขานะ Star Wars นะแต่อันนี้เป็นป้าย Gildan น่าจะเป็นงาน ก๊อปนะครับ
งานครบสะดังไง
ก๊อปนะน่าจะก๊อปแล้วกันตัวนี้อะไรวะเนี่ย เอาไปผ่าน50พอตัวที่3นะครับ
แหมมันขาย50ซะทุกตัวไม่รวยตายเลยเฮ้ย
แหมกล่อง250ไอสัตว์มันขายตัวละพันเงี้ยแหละ
เออ
นี่
นี่โดนแล้วไง
ลาย
เอาไปเฮีย
ต้องส่องกล้องดูนะลายอะสกินอะ เอาเงียบ เป็นผ้าพื้นนะตัวนี้เป็นผ้าพื้นนะครับเป็นป้ายปั๊มคอ Gildan นะครับก็ผ้าดีอยู่นะผ้าของ Gildan เนี่ย ตัวต่อไปตัวที่4นะตัวนี้ ก็50นี่
รวยตายเฮีย
ลุย ตัวต่อไปสีชมพู
แค่สีมึงก็ว่าไม่ใช่ละ
ทบทุนแล้วสัตว์ เอ้ย ชมพูก็สวยนะน่ารักน่ารักใครเอาก็ คอมเมนต์มาแล้วกันนะ
นี่ไม่บอกราคา
สีชมพูว่า Gildan นะครับตัวนี้ก็ได้อยู่นะ ไอ้กล่อง200กว่าบาทนี่ก็โอเคอยู่ นะครับ ตัวที่เท่าไหร่เอาวะ ตัวที่5นะ5ตัวแล้วนะเนี่ย ไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่อยากเปิดต่อละ
มึงรู้จักทะเลไหมไอ้สัตว์เกลือล้วนๆไหนมึงรู้จักไหมไอ้สัตว์
เกลือล้วนๆเข็มปีเลยทุกคน ตัวต่อไปครับ นี่ผมอะเอ้ยไม่ใช่
เอ้ ย
ตัวต่อไปจะเป็น
เอามาอยู่ การ์ตูนนะ
ซูเปอร์แมนนะซูเปอร์แมนนะครับตัวนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ก็มีเปื้อนมานะครับ
กล่องมันออกจากกระสอบแล้วครับ
มันเปื้อนมามันกระสอบมันเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคน ป้าย Gildan นะครับซูเปอร์แมน เอาเรื่องอยู่ตัวนี้1,000 ไม่ใช่แล้ว
ไปตัวร้อยไปซูเปอร์แมน
เฮ้ยตัวละ100 โปรดิวเซอร์บอกว่าตัวละ100โปรดิวเซอร์บอกมา
มึงซื้อเองเหรอ
ไม่เคยใส่
ไม่ใส่อะมันยังไม่ใส่เลยสัส
<laughs> ตัวต่อไปครับ นี่
แต่อะไรหลังสวยนะหลังสวยนะ
หลังไงดูหลังก่อนดูหลังก่อนต้องดูหลังก่อนว่ากี่บาทนี่ ก็มาดิครับ
เต่าตะหนุ
ตัวนี้เต่านะเต่า มี detail ด้วยด้านในอ่ะเช็ดเก้อันนี้น่าจะรวมกระสอบใหม่น่าจะขายไม่ออกแล้วมายัดนะครับ
กูว่าใช่แน่ๆเลยไอ้เหี้ย
ตัวนี้ป้าย
เนี่ย
เดลต้านะครับ
แล้วร้านไหนเขาจะให้มึงซื้อมาเปิดอีกไอสัตว์มึงก็ด่าเขาซะเละขนาดนี้
นะ
เขาไม่ได้บอกว่าซื้อจากร้านไหนไง
สวยนะ ผ่านตัวนี้ผ่าน ก็ผ่านอยู่นะ200กว่าบาทก็คุ้มอยู่นะครับนี่ไงครับ ก็คุ้มอยู่นะครับ สีแดงสีแดง
คุ้มเหรอวะ
คุ้มเด้คุ้มไปก่อน ป้ายสวยนะครับเป็นป้ายฮาเน็ตนะ
เฮ้ย
ฮาเน็ตนะครับ คืออะไรครับ
เหมือนเน็ตวงแหวนน่ะ
ใช่เหรอ
มึงลองดูลายข้างหน้าเนี่ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ
คล้ายๆเนตรวงแหวนซาสึเกะ
เอ้ยไม่ใช่ละ นารูโตะออกเนี่ยไม่ใช่นะ
เฮ้ยอะ
ไอ้ตัวนี้ก็ผ่านอยู่นะครับ
กล่อง 200นะตัวออกยังมีฮาเลยนะไอ้สัส
เป็นงานหางนะแดง
ขายเท่าไหร่ครับ
50 50
50ทุกตัวเลยโอ้รวยตาย
เอ๊ะมันต้อง 50 แล้ว
ซูเปอร์แมนขาย 100ได้มึงเชื่อกูดิ
กดกูแล้วเนี่ยกดกูแล้ว
ผมผ่านไปกี่ตัวแล้วครับ6 7 8ตัวแล้วอีก2ตัวล่ะ ทำไมมันได้เยอะวะ
นี่ไงเดี๋ยวของกล่องไอเฟลก็ขายตัว10ดิ
ไม่รู้มันเกินนะเกิน 10นะ
มันเกินนะครับมันเกิน10นะเพราะว่ามันเกิน10นะ2 4 6 7นะผมได้7ตัวอีก3ตัวนะครับทุกคน
รู้แล้วทำไมถึงเกินเขายัดมาไง
ใช่เหรอ
เขาจะ
จะได้หมด
หยิบมาเลยเฮีย
เอ้ ย ไม่มีอะไรแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
รอดูตั้งนานใช่ไหมนี่ ลายหลังอย่างนี้ก็เป็นฟอนต์ก็น่าจะได้นะครับ30 40นะ50ไปตัวนี้
50อีกแล้ว
ฟุตนะป้ายฟุตนะครับ ผ้าดีอยู่นะผ้าอเมริกา นี่ไม่บอกก็รู้ว่าวงมานะตัวนี้
ใช่เหรอวะ
เดือดจะจัด ยังกับน้ำเดือดนี่
เฮ้ย กูต้มหม้อรอเลยเฮีย
เป็นไงล่ะครับ
อะไรวะ
บัฟฟาโล
บอกพอล
โอ้ยเฮีย
ใช่อะอะไรวะ
ใช่
บัฟฟาโลเนี่ยไอ้สัส
มันคือแบรนด์เหรอ มันคืออะไรผมไม่รู้นะน่าจะเป็นงานแบรนด์นะครับงานแบรนด์แต่สวยนะตัวนี้ขายสัก80ไปตัวนี้นะ80ได้อยู่นะบอก80สิ 7K
บอกกดราคามากเลยเนี่ย
ผมว่าผ่านนะผมว่าผ่านนะ
เสื้อร้านนี้แพงจังวะลูกค้าบอก
เอามันก็ต้องเริ่มต้นที่ประมาณ50ไหม
เฮ้ยตัวสุดท้ายมึงใส่ซาวแบบหนักๆเลย
มีอีกตัวมันมีอีกตัวอีก
มันมีเฮ้ยมันมีเยอะอยู่นะ
มัน 13 ตัวเลยมั้ง
ตัวต่อไปสีเขียวนะ เฮ้ยเป็นงานกีฬานะครับนะเป็นงานกีฬา2016เสื้อใหม่นะไปกิเว่น
แบดมินตัน
ตัวนี้ก็20พอ เงียบทำไมวะ
20 เลย20 พอ
20พอแล้วโอ้ไม่สวยเลย จัดไปสีเขียวเขียวมาล้วนๆเลยอะ เขียวมาอีกแล้วตัวที่สองครับตัวนี้สกินแตกร้าวเลยฮะสกินแตกร้าวเลยนะครับสภาพก็ เซ่อๆหน่อยนะ เซ่อๆหน่อยแต่ป้ายนี้นะครับ แต่ก็สวยอยู่นะตัวนี้นะทำเป็นเล่นไปนะครับทุกคน ตัวนี้เท่าไหร่ ตีราคามาเลย
20
เฮ้ยมึงให้กูน้อยเหรอวะ
2 ตัว 50ไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยสีเหลืองเสียงขนาดนี้กูจะให้100ละ
เยอะ
ตัวสุดท้ายแล้ว
มั้ง
ใส่ซาวหนักๆเลย
ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะไอ้สัตว์
มันบอกไอ้ดาวหนักๆไงต้องหนักแน่นนะก่อน เฮ้ยสวยอยู่นะ ก็มาดี สวยตัวนี้สวยมากนะครับเป็นแบบ
อย่างวะ
นีออนนีออนหน่อยใครแบบชอบนีออนนะตัวนี้เลย
ผู้ช่วยกูบอกอย่างวะ
กูว่าไม่หน่อยแล้วนีออนอ่ะ
<laughs> ไอ้ตรงนี้
เนี่ยมึงใส่อยู่หลังร้านยังมองเห็นเลยสัตว์
มีสกินหน้าหลัง ป้ายฟุตนะครับฟุตผมว่าสวยนะที่แขนก็มีสกินนะใส่ไปกินเหล้านะแก้วเลยนะตัวนี้
คนมองทั้งร้าน
สรุปเลย
มาสรุปราคากล่องมึงก่อน
เอาไป เฮ้ยตอกปีลึกอ่ะ
ไหน
จะเก้ตอกปีลึก
ตกปีโพ่งอยู่ตรงนี้สัตว์
<laughs> 1960นะ สรุป
สรุปเท่าไหร่ครับ
ได้กี่ตัวเอาไป20พอ นี่กดราคามาเยอะละ
กูไม่ชนะกู
2 ตัว3ตัวครับ4ตัวครับ <laughs> 5ตัวครับ6ตัวครับ7 8 9 10 11 12 13 13ตัวนะครับสรุปกล่องของผมได้ไปประมาณ13ตัวนะแต่ทางร้าน
3 ตัว
detail มาบอกว่า10ตัวนะครับก็ถือว่าโชคดีนะที่เราได้เพิ่มมา3ตัวนะ เดี๋ยวต่อไปไปดูของไอฟิลกันแล้วกัน
ของมึงประมาณเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ยงยอด เท่าไหร่ล่ะ
เนี่ย640ขายคุยเลย640นี่กูตัวให้ตัวละ20 บาทพอไอ้สัส
640 7K ตบมือเลย
ตบมือดิ ขายใครวะเนี่ย
กำไรเท่าไหร่วะ640กำไรบานเบอร์นะทุกคน ไปของฟิลบ้าง
สักครู่ครับสักครู่ให้ผู้ช่วยแตะอยู่ครับ
A few moments later.
แกะหน่อยผู้ช่วยไปกันหน่อย
ทำไมมันทำแพ็คทำไมมัน packing มาดีกว่าของผมนะ
นี
ดูแบบดูดีกว่า
่ แค่ดูแพ็คก็รู้แล้วว่าใครจะชนะไอ้สัตว์
นี่
คาสนอไอ้เสือขาด
ขิงจัดขิงจัด ขิงแค้น
รู้ว่าเสื้อกูขาด3ตัวงี้เนาะผู้ช่วยกูตัดขาดเนาะ
ได้สัก10ตัวพอปะ
แพ็คนั่นเกินไอ้เหี้ย กูยอมรับการแพ็คของเขาเลยนะ ม้วนมาไม่ให้กูแกะเลยไอ้เหี้ย
แพ็คเป็นยาไปได้
เหมือนเลยไอ้สัตว์เป็นก้อนๆเลยนะไอ้เหี้ย
เข้าเนื้อซะ
มา
หยิบตัวแรกมาสีดำก่อนสีดำมันต้องลั่นอยู่ปะ
เอ้ยมึงยกโชว์ก่อนดิยกโชว์ก่อน
ไอ้ยกโชว์กัน
อืมทำไมได้น้อยอย่างวะ
แพ็คเหมือนยาเลยเออว่ะเหมือนได้น้อยเฮ้ย
บางบางกว่า
โอกาสได้น้อยมันจะมีหัวออกหรือเปล่าวะ
ใช่อ่ะ
แบบตัวเดียว200 300เนี่ย
ใช่อ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
เกลือก่อนเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสื้ออะไรวะ อันนี้ครับ เนี่ย
เกลือแล้วเกลือแล้วไม่ดูก็เกลือแล้ว
เกลือแล้วเกลือแล้วตัวแรกเนี่ย เฮ้ยของกูมันต้องแพงมึงดีวะ
10 บาทพอตัวนี้
โอ้โหกดกู
10 บาทพอ ทุกคนเนาะ10 บาทพอ
สับจัดไปตัวนี้3ตัว50
ดำดำตัวดำตัว นี่สะบัดแรงๆโชว์มันซะหน่อยไหม
สภาพได้อยู่นะตัวเนี้ย
โอ้เปื้อนมาเลย
เปื้อนเปื้อนเปื้อนตัว 20
เปื้อนมาอีก
อะไรอะ
20
20 พอตัวนี้20พอ
เปื้อนเปื้อน 20พอ
ตัวแรก20ตัวสองก็20
น้ำ3เลยตัวเนี้ย
น้ำตาล
ไม่ขายไอ้เหี้ยสภาพนี้
ขายไม่ได้เว้ยลบออก20อะ
โอ้โหภาพพื้นอีกกู
มาพื้นมา
โอ้โห
มาพื้นเปื้อนอีก 20 20
เพื่อนเอง
แล้วมึงจะกดอะไรกูขนาดนั้นเนี่ย
เอามันเปื้อนน่ะ
ไอ้เหี้ยเอาดีออนนีออนเอามาแข่งสู้กับตัวสุดท้ายมันเอานี่เอานี่
เฮ้ยของกูสวยกว่า
โอ้ย โอ้โห
น่าจะเป็นเสื้
เฮ้ยเพื่อนอีกแล้วเพื่อนอีกแล้วไม่ผ่านเลย
เอาไปไว้เช็ดรถได้ไหม
เช็ดโต๊ะไป
อช่างเสื้อช่างอันนี้น่าจะเป็นเสื้อช่าง
ตัวนี้เช็ดโต๊ะปะเช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะ
3 3 3
สามตัวแล้ว
4 4 4 4ตัว
ตัวสุดท้ายเช็ดโต๊ะ
80 บาท
4ตัว4ตัว ให้กู80 4ตัว
เลอะทุกตัวไม่ได้
เอ้ยผ้าพื้นอีก
ผ้าพื้น
โอ้โหอย่างเกลือลูกนี้อย่างเกลือนะ
20 20
กูจะแพ้มันเลยนี่
ไม่ได้เตรียมกันมานะครับอันนี้คือไม่ได้เตรียมกันนะ
มึ งขโมยเปิดดูก่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้เตรียมกันมานะครับ
ดำว่ะ
เออก็มาดิ ก็เกลือดิ
อีโว
อีโว
อะไรวะอีโวอะไรวะ
ยี่ห้อรถเลยเปล่า
อีโวสกินในนั่นหรือเปล่า
Performance
คืออย่าง
น่าจะเป็น
ไม่รู้
เอ้ยไหนชูอีโวใหม่ดิ
ไม่
วงอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะกูขาย20 อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่วงเรา
ไม่ตอนแรกนึกว่าเป็นยี่ห้อรถมิตซูอีโวแต่จริงๆไม่ใช่ไม่น่าใช่เสื้อตัวนี้
น่าจะเป็นรถแม่ ตัวต่อไป
โอ้โห
ไบฟอร์มัมอันเนี้ยเอาไม่ใช่เหรอ
อะไร
เหมือนน้ำสองเขาแล้วเขาไม่มีที่ขาย
ไปบอก
ไบฟอร์มัม
เขาก็จะ
เอ้ย
อันเนี้ย
โยนขายกูอ่ะ
มึงดีเทลราคาด้วยดิ
กู20 บาทหมดสภาพนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้ดี
เฮ้ย
เฮ้ยมาดิว่ะเฮ้ยมาว่ะ
อ่ะ
เก
โอ้
อะไรวะลิง
ยเหี้ยเลย
ป้าย
เอ้ย
50 บาท
อะไรอ่ะ
การ์ตูนเอ้ยมันต้องได้อยู่100ไป
โอ้ขายแพงเลย
เฮ้ยตัวนี้สวย
50 50เฮ้ยแต่ผ้าใหม่มากเลยนะ
เฮ้ยมันใหม่มาก
ไม่เลอะไม่เปิดไม่เปื้อน
ดีเทลด้วยแต่กินหน้าหลังเนี่ย
เฮ้ย
ลิงก่อนเสมอ ลิงก่อนเสมอ
ฮาเนตป่ะฮาเนตป่ะเอาผ้าพื้นแน่นอนเลยกูว่าไอ้สัตว์พื้นอีกแล้วพื้นทั้งกล่องไอ้เหี้ย
พื้นอีกแล้ว แต่ได้ลิงมาก็คุ้มอยู่
แหมมึงว่าเขาทะเลของมึงมหาสมุทรเลย
เกลือแม่งเต็มเลยเหี้ยกูคิดว่าลดเกลือลง ไอ้สัส
ปาดน้ำตาจะไหลแล้วครับทุกคน
เฮ้ยไปกิวเด้นกิวเด้น
เปิดตัวไหนเกลือตัวนั้นเสียเงินไป
เฮ้ยได้อยู่นะ คิดมากอะ200ทุกคน250นะ
เปิดสนุกสนุกกันครับ กูเนี่ยไม่สนุกเสียเงินเนี่ยกูเนี่ย
เอามึงกำไรกล่องเมื่อกี้เลยไง
เฮ้ยนี่เปื้อนนี่เปื้อน
โอ้ยชาวบ้านผมไม่เรียกผ้านะแบบเนี้ย
นี่ไม่เลยอ่ะ อันนี้เปื้อนนี่เปื้อนทำมาเจโตตัวที่ 2
ออกข้างนะแต่เปื้อน
เดี๋ยวกูนับก่อนกูแพ้ชัวร์
สรุปเลยสรุปเลย
เอาหมดแล้วเหรอ
สรุปราคาเลยไอ้กี่ตัวผมได้เยอะกว่านะทุกคนผมคิดว่า
1 2 3 4 5
บอกเราบอกเลย
6 7 8 9 10 11 12 13เท่ากัน 13
เฮ้ยเท่ากัน
13ทิ้ง3ตัว
นี่เจ็ดโต3ตัวนะ
เอาตัวละ20 บาทกูได้ มันบอกว่า350พี่อ่ะ
โอเค
โอ้โห
โอ้โห
ผมแพ้
กระจอกอะก็กระจอกอะครับ
ราคาในครึ่งครึ่งเลย
เออก็กระจอกก็ผมเป็นเท่าหนึ่งของเขาอะครับเออต้องขิงหน่อย
ก็ดูเอานะครับใครอยากไปลองสุ่มของ50 บาทคิดว่าคุ้มไหมก็ไปเปิดดูแต่สำหรับผมในเกลือทั้งนั้นเลย
ลองครับ แต่ผมก็ได้อยู่นะถ้าเกิดคุณเอาไปขายสัก50นะขั้นต่ำ40 50ก็น่าจะได้อยู่สักนิดหน่อย เพิ่มต้นทุนนิดหน่อยก็น่าจะได้นะครับเหมือนซื้อใส่ก็คุ้มนะครับตอนนี้ อ้าวฝากอะไร
เดี๋ยว
สุดท้าย
ก็เดี๋ยวใครสนใจตัวไหนก็มาเอานะผมขายตัวละ20 บาทแค่นั้นแหละทั้งหมดเลยครับ2 กล่องผมขายตัวละ20 บาท
ใช่อ่ะเฮ้ยผมจองลิงก์แล้วกัน
ผมขายตัวละ20 บาทนะผมจะห้อยไว้
ใต้คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์ครับหรือไม่ก็ทักมาเพจเดี๋ยวผมจะให้นี่เพจให้
เฮ้ย
อาจจะเร็วๆนี้อาจ
ขายของ
จะมีเปิดกระสอบนะครับเปิดกระสอบแต่ยังไม่รู้ว่ากระสอบเท่าไหร่นะ
นี่ขายของอีกแล้ว
รอกันเร็วๆนี้ ไงก็ขอฝากไอจีกับเพจร้านนะครับร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่เดิม
จากที่เดิมผมขึ้นให้นะกูขึ้นให้ไอ้สัตว์เอาผมก็ไอจีมันเดินผมขึ้นให้อีกทีหนึ่งแล้วก็เพจผมอะไรผมขึ้นเพจให้ครับ
เออไม่ใช่ ขึ้นเด็
ขึ้นไงไอ้สัตว์ขึ้นแล้ว
ดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้ว
เออเดี๋ยว นี
นี่
เจ็ดเค่มาวะ
หากก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามตอนต่อไปนะครับอาจจะไม่เปิดกล่องแล้วต่อไปจะเปิดกระสอบแล้ว
ไม่ได้
งั้นเจอกันครับฝากกันที่นี้
ไหนเงินครับไหนเงินครับ
ไหนเงินครับปัญหาคือเงินกูอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับดีครับผม
<laughs> โอเคนะครับ สวัสดีครับ